ครับนะนะวันนี้ผมจะมา test เหยื่อสามเหลี่ยมหลังแอ่นนะครับ ตัวนี้จะเป็นงาน ไม้ไผ่นะครับ ขนาดสี่เซนเดี๋ยวนะนะ ติดตามชม action กันเลยนะครับ นี้กอปานกลางนะครับ กอแค่ปานกลางนะครับ เดี๋ยวรอบนี้ผมจะ speed เหยื่อให้นานาดูนะครับ speed ก็ไม่มุดน้ำนะครับ ไม่เสีย action ครับ นี่ครับ speed นะครับ โอเคครับ ถ้าไงฝากเหยื่อตัวนี้ไว้ให้นานะตัดสินใจด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ